การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม เปิดเส้นทางความเชื่อความศรัทธา แห่งลุ่มแม่น้ำโขงนำอัตลักษณ์และวิถีชีวิตท้องถิ่น ผ่านคติความเชื่อเรื่องพญานาคเชื่อมต่อ 5 จังหวัดท่องเที่ยวในภาคอีสาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงศาสนา ศาสนสถาน และชุมชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตพร้อมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ อีกทั้งยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการนำทุนวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและนำรายได้เข้าประเทศ โดยเชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยวในมิติศาสนา และวัฒนธรรมใน 5 จังหวัดภาคอีสานประกอบด้วย 1. จังหวัดนครพนม ได้แก่วัดมหาธาตุลานพญาศรีสัตนาคราช วัดพระธาตุพนม 2. จังหวัดมุกดาหาร ได้แก่ลานพญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราชพญาอนันตนาคราช วัดรอยพระพุทธบาท ภูมโนรม 3. จังหวัดบึงกาฬได้แก่ถ้ำนาคา เจ้าปู่อือลือนาคราช 4. จังหวัดหนองคาย ได้แก่พระธาตุล่าหนอง วัดโพชัย พระธาตุบางพวน และ 5 จังหวัดอุดรธานี ได้แก่วังนาคิน คำชะโนด ซึ่งเส้นทางดังกล่าวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อการท่องเที่ยว โดยนำอัตลักษณ์และวิถีชีวิตท้องถิ่น จากคติความเชื่อเรื่องพญานาค มาต่อยอดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างเข้มแข็งและทรงพลังครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนา และวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล ซึ่งภาคอีสานในปัจจุบันก็ได้มีวัดวาอารามหลายแห่ง ที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาทำบุญไหว้พระกันได้ หรือจะมาเที่ยวชมวัดวาอารามต่างๆ ก็ได้ โดยสะดวกและปลอดภัยอย่างเช่นที่วัดโพชัย พระอารามหลวงจังหวัดหนองคายก็ได้มีการติดตั้งลิฟต์อำนวยความสะดวกให้แก่ญาติโยมผู้สูงวัย ผู้พิการ หรือคนที่ใช้รถเข็น ให้สามารถขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวหนองคายได้ โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่นคราธานีค่ะ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดโพชัยค่ะหนองคายสบายดีอย่างยินดีต้อนรับนะคะ มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระไสยในมิติใหม่ค่ะ การพัฒนาการเข้าถึงในการมีลิฟต์นะคะสำหรับบุคคลทุกสภาพร่างกาย ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ Tourism for All จากททท.จากการท่องเที่ยวประเทศไทย รวมไปถึงภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ทุกองค์คาพยพก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่พื้นที่หนองคายสบายดีค่ะ
และที่วัดโพธิสมพรในเมืองอุดรธานีก็มีอารยสถาปัตย์เช่นทางลาดให้ผู้ที่ใช้รถเข็นสามารถขึ้นไปกราบพระมหาเจดีย์ได้โดยสะดวกและปลอดภัยและก็มีห้องสุขาอารยสถาปัตย์แบบจัดเต็มจริงๆครับ แล้วดูฮะเห็นซ้ายขวานี่ที่เห็นเนี่ยไม่ต้องแบ่งว่าห้องปกติห้องพิการห้องอะไรนะทุกคน for all เสมอภาคเท่าเทียมโอ้โหนี่ดูด้วยสายตาไหมอาจารย์2
คนเข้าได้หมด
เมตรครึ่งคูณ2 เมตรครึ่งไหมเนี่ยแล้วไล่รอยต่อนะไม่มี step ไม่มีธรณีประตู
ใช่ไม่มี
เข็นเข้าเข็นออกเอง
เพื่อที่เข้าได้สบาย
โอ้ดูทรงเนี่ยโดยโครงสร้างเนี่ยผ่านฉลุยนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่นะอารยสถาปัตยสถานต้นแบบโดยเฉพาะเรื่องห้องสุขาที่เป็นมิตรกับคนทุกวัยเพื่อคนทั้งมวลจริงๆ
คือจริงๆแล้วเนี่ยห้องสุขาเนี่ยคนที่มาวัดไม่ใช่แค่คนหนุ่มคนชราก็มีคนชราก็นั่งวีลแชร์นั่งรถเข็นให้ลูกหลานเข็นแล้วก็เข็นลำบากเพราะฉะนั้นก็เลยเผื่อคนทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นคนชราก็ตามคนนั่งวีลแชร์คนพิการก็ตามเราทำเพื่อทุกคนทุกคนเข้าได้หมดเลย
ส่วนที่พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลที่วัดแสงธรรมวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการออกแบบเป็นอารยสถาปัตยสถานโดยทำทางลาดให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ใช้รถเข็นตลอดจนครอบครัวที่มีเด็กเล็กใช้รถเข็นเด็กก็สามารถขึ้นไปทำบุญไหว้พระและปฏิบัติธรรมที่ด้านบนพระมหาเจดีย์นี้ได้โดยสะดวกปลอดภัยเสมอภาคและเท่าเทียมสาธุสาธุครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงด้านบนสุดขององค์พระมหาเจดีย์วัดแสงธรรมวังน้ำเขียวนะครับโอ้โหนี่ฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระนะมาวัดก็ต้องจิตใจก็ต้องไม่รีบเร่งด้วยการปล่อยวางด้วยความสว่างสะอาดสงบก็เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริงของครูบาอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวอย่างนี้นะครับซึ่งท่านมาเป็นผู้นำศรัทธาในการสร้างทำพระมหาเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็มีทางลาดเป็นอารยสถาปัตยสถานนะครับผมก็เมื่อกี้โหเข็นมาตลอดทางได้ออกกำลังกายขึ้นมาแม้จะชันไปบ้างก็เอาหนักตามสภาพถือว่าเกณฑ์ดีเยี่ยมแล้ว และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดและศาสนสถานที่ได้มีการส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลครับ
Through a friendly design. The beauty of the city of lights, you'll be.